ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับเคารพพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบพันเตโอโสครับ เจริญธรรมญาติธรรมแล้วก็ทุกท่าน ที่ได้ฟังได้ชม รายการนี้เนาะ เส้นทางวิถีพุทธ วันนี้เราก็มาเจอ ก็เชิญยายม้วนนะ ซึ่งเป็นญาติธรรม เก่าแก่เราที่อยู่ข้างวัด ยายม้วน ดังกลางเนาะ ก่อนที่จะฟังธรรม ฟังประวัติของยายม้วน อาตมาก็จะเอาเพลงคือดอกหญ้า ซึ่งชีวิตคล้ายๆยายม้วน เป็นดอกหญ้าดอกหนึ่งนะ เล็กๆน้อยๆไม่มีชื่อเสียงไม่มี อะไรคนให้ค่าเท่าไหร่แต่ว่า เป็นดอกหญ้าที่ สำคัญนะ คือเป็นคำร้องคุณอิสรา ทำนองรักพงพ่อท่านนะ คือดอกหญ้าธรรมดาดอกหนึ่ง ไร้ผู้คนเอาใจใส่ ลมพัด ละเนนนอนลู่ไป แดดจะไร้ หรือฉ่ำฝนก็ทนทาน คืออิสระเสรีของชีวิต ด้วยมีสิทธิ์จัดอยู่เพื่อชูก้าน กับวิถีเรียบง่ายริมสายทาน ไม่ทะยานอยากเด่นเช่นใครใคร คือสัจจะสื่อบอกจากดอกหญ้า ชีวิตใช่ปรารถนาจะเป็นใหญ่ แต่เล็กน้อยง่ายงามมีน้ำใจ และสุขได้เพียงหยัดอยู่คู่ศรัทธา คือความง่ายความงามในความคิด ตุดชีวิตที่ใครเห็นเช่นดอกหญ้า อาจไม่มีความหมายในสายตา แต่มากมีคุณค่าในอารมณ์ โยมม้วนก็คล้ายๆดอกหญ้าดอกหนึ่งไม่มีชื่อเสียงหรอก แต่ว่าเป็นคนที่มีน้ำใจเรียบง่าย เสียสละใส่บาตรทุกเช้าเนาะ เช้าเช้าก็ใส่บาตรทุกเช้าแล้วก็ไปช่วยงานครัวเนาะ ก่อนอื่นก็มาฟัง ประวัติยายม้วนเนาะ โยมเกิดที่ไหนล่ะ
เกิดที่ จังหวัดนครราชสีมาเรานี่แหละค่ะ ค่ะ
โตที่ไหน
โตที่บ้านขามโนนสูงไป
บ้านคำโนนสูงนะ
ค่ะ
เป็นคนโคราชนะโคราชบ้านเองเนาะ
จ้ะโคราชกันเอง
โตที่โนนสูงเนาะ
จ้ะ
พ่อแม่ มีลูกกี่คนนะ
พ่อแม่ก็มีลูกหลายคนอยู่ค่ะ
หลายคนเนาะ หลายคน แล้วโยม
แต่ว่าพอโตขึ้นมาเขาก็แยกกันไปทั่วกัน
ลูกโยมเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ฉันคนที่สองค่ะ
คนที่สองนะ
จ้ะ
คนที่สอง ตอนเด็กนี่ลำบากไหมเนี่ยโยมม้วน
ก็ลำบากเป็นปกติเพราะว่าเราคนจนเนาะ
คนจน
ต้องดิ้นรนหาอะไรที่มากินมาใช้ น้องกันตั้งหลายคน
พ่อแม่ทำอาชีพอะไรนะ
พ่อแม่ก็ทำนาทำสวนธรรมดานี่ค่ะ
ตอนเด็กได้ลำบากไหมโยมม้วน
ลำบากอยู่ค่ะ
ลำบาก
เพราะว่าน้องก็หลายคน
เราเป็นพี่เนาะ
เราเป็นพี่ใหญ่เขาก็ต้องดูแลน้องด้วยทำงานด้วย
เป็นพี่คนที่สองเนาะ
จ้ะ
แล้วเรียนได้โยมได้เรียนหนังสือบ้างไหม
ได้เรียนถึงป.3
เรียนป.3 ทำไมไม่เรียนให้จบป.4 อ่ะ
ก็ มาตามพ่อแม่พ่อแม่อยู่โคราช
อ๋อ ทำพ่อแม่โอ้เราโคราชอ๋อ
จ้ะ
แล้วไม่เรียนต่อเลย
แล้วก็เลยไม่ต่อเลย
ไม่เรียนต่อเลย
เป็นคนเลี้ยงน้อง
อ๋อเป็นคนเลี้ยงน้องแต่ว่าเป็นพี่ต้องเสียสละเนาะ
ค่ะ จ้ะ
เสียสละ มาแต่งงานแล้วก็เลี้ยงน้องแล้วแต่งงานอายุเท่าไหร่
พี่ชายไม่มีค่ะ
แล้วแต่งงาน ตอนอายุเท่าไหร่ตอนแต่งงาน
ตอนแต่งงานกับฉันก็คนที่สอง
แต่งงานอายุเท่าไหร่ แต่งงานอายุเท่าไหร่
ไม่จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ <laughs> แต่งงานเนาะ แล้วพ่อบ้านเป็นคนยังไงพ่อบ้าน
พ่อบ้านก็คนจังหวัดเดียวกันนั่นนะคะ
เป็นคนดีไหม
เป็นคนเมา
เมาอะไร
เมาเหล้า
เมาเหล้าเมายาบ้าหรือเปล่า
จ้ะ
เมายาบ้าไหม
ไม่เอายาบ้า
ไม่เอายาบ้า ไม่เอายาบ้านะ เอาค่อยๆปาก แล้วโยมมีลูกกี่คนนะ
ฉันน่ะ ก็มี3 คน
สามคน
จ้ะ
สามคนเลี้ยงลูกลำบากไหม
ก็ลำบากตอนเล็กๆเลยท่าน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออภัยนะ จับจ่อปากเลยนะ
ว่าไงท่าน
ดีละดีละดีละ เธอแบบนี้เนาะ
จ้ะ
เลี้ยงลูกลำบากไหมล่ะ
ลำบากตอนเล็กตอนโตแล้วก็คล่องชั่ว
โยมไม่ถือไกลปากไม่ต้องหันอย่างนั้นอยู่ใกล้ๆเนาะตอนเด็กแล้วลำบากแต่โตก็ยิ่งชั่วนะ
จ้ะ
ลูกเลี้ยงยากไหมลูก เลี้ยงลูกยากไหม
ว่าไงคะ
เลี้ยงลูกยากไหม ยากลำบากไหมเลี้ยงลูกลำบากไหม
ก็เวลาเขาไม่สบายนะมันจะลำบากค่ะท่าน
แล้ว พ่อบ้านช่วยเราเลี้ยงหรือเปล่า
สนั่นค่ะ
พ่อบ้านทำงานอะไรพ่อบ้าน
พ่อบ้านก็ไปรับจ้างเขาบ้างเหมือนยังเด็กลูกทุกวันนี่ล่ะ
อ๋อไปรับจ้าง
จ้ะ
รับจ้างทำ
มีงานจ้างเขาก็ไป
อ๋อเป็นคนรับจ้างแล้วช่วยเลี้ยงลูกหรือสัก
ช่วยเลี้ยงลูกตอนเย็นมาก็เลี้ยงลูก
อ๋อ ก็ถือว่าดีเนาะดี
จ้ะ
เมาแล้ว พ่อบ้านเมาแล้วเคยตีเราไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยตี
จ้ะ
ก็ยังดีนะแม้จะมีคนเมาแต่ไม่ให้ตี ไม่ตี แล้วก็เลี้ยงลูกมีหลานกี่คนนะโยม
ลูก4 คนแต่ว่าตอนนั้นเขาก็ แยกกันไปนะท่าน
แยกกันไปอ๋อ
ไปหากิน
ไปหาอยู่หากินเนาะ
จ้ะ พ่อกับแม่เราก็ลำบากอยู่แล้ว พอมีครอบครัวก็แยกกันไป
ดี แยกกันไป <coughs> จำได้มีหลานคนหนึ่งชื่อปิ๊กอะ <coughs> มาช่วยต่อไฟของสีมาโศก
ปิ๊กเขาก็เรียนหนังสือเป็นครูด้วย
เป็นครู
จ้ะ
พานักศึกษามาต่อไฟสีมาโศกเนี่ยศีสาระก็ใช่นะ
จ้ะ
ลำโพงก็ใช่ปิ๊กเขาเป็นหลานสาวคนโตใช่ไหม
จ้ะ
พานักศึกษา <coughs> มาช่วยต่อไฟสีมาโศกนะ แล้วก็ ใคร แล้วก็ พอมา เลี้ยงลูกโตแล้วใครชักนำให้เรามารู้จักชาวโศก
เขาก็รู้
ใครเป็นชวน
อ๋อนายอำนาจค่ะ
อ๋ออำนาจมายอดกลางใช่ไหม
ครอบครัว จ้ะครอบครัวนายอำนาจ
อ๋อ
ตอนนั้นพวกฉันก็ไปอยู่กับเขานั่นแหละ
อ๋อ
บางน้ำเขียว
อ๋อวัดน้ำเขียวเคยไปอยู่วัดน้ำเขียว
จ้ะ
ไปอยู่วัดน้ำเขียวทำงานอะไร
อยู่ในวังน้ำเขียวก็ เข้าครัวบ้างข้าหาเก็บผักเก็บอะไรมาเวลามีแขกมานะท่าน
อ๋อ อ๋อ มีแขกมาก็ช่วยเข้าครัว
แขกมาก็ช่วยหาผักช่วยกันจัดอาหาร
อ๋อ ช่วยจัดอาหารจัด
จ้ะ ก็เหมือนเขาอยู่กันทุกวันนี่แหละค่ะ
ครัว อ๋อถ้าช่วยอยู่หลายปีไหมช่วยอยู่ที่วัดน้ำเขียวหลายปีไหม
ประมาณ2 ปี
2 ปี
จ้ะ
อ๋ออยู่วัดสองปี แล้วก็จากวัดน้ำเขียวก็มาสีมาโศกใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ มาอยู่สีมาโซเนี่ย ใครเป็นคนชักนำเรามา
ก็นายอำนาจ
อำนาจเหมือนกัน
จ้ะ
ยายอยู่ใกล้ๆวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมนะ
จ้ะ
มาช่วยงานวัด วังน้ำเขียวไม่มีสมณะ
มันมีตอนหลังนี่สมณะจ้ะ
ไม่มีสมณะอยู่ประจำ
จ้ะ
มีไปไปมามาเนาะ แล้วก็มาอยู่สีมาโซนี่โยมสุว่ายังไงบ้าง
อยู่สีมาว่าไง
รู้สึกยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะท่าน
อยู่ได้
จ้ะ
อยู่ได้ จะมาประทับใจยายม้วนนะ เช้าเช้าใส่บาตรทุกเช้าเลยนะตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรทุกเช้า แล้วก็ไปช่วยงานครัว ไป เด็ดผัก ไปหั่นไปซอยใช่ไหม ได้ข่าวว่าเคยไปที่ร้านมังสวิรัติด้วยใช่ไหม
ไปมังสวิรัติก็ไปช่วยเขานั่นแหละท่าน
ไป ช่วยทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เด็ดผักอันไหนรีบๆก็หั่นให้เขา เขาก็เป็นหน้าที่คนแกงไง
เห็นโยมทำบางครั้งเห็นโยมทำอาหารด้วยไม่ใช่เหรอ ชอบทำอาหารอะไร
ก็ทำไปเรื่อยๆแค่ท่านมีอะไรก็ทำจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไป
ไปร้านมังสวิรัติทำกับข้าวอะไรบ้าง
ทำกับข้าวก็คนทำเขามีเราก็ไปทำเสริมกินเฉยๆ
ทำอะไรบ้างเห็นทำบ่อยๆทำอะไรพวกอะไรยำ
เป็นยำเป็นต้มจืดอะไรนี่แหละท่านอันไหนไม่ง่ายๆน่ะ
ทำง่ายๆนะ
จ้ะ
แล้วอยู่ที่บ้านทำกับข้าวกินเองใช่ไหม
จ้ะ
ทำอะไรบ้างอะ ชอบทำอะไรเป็นหลัก
ต้มจืดนั่นแหละง่ายดี
ต้มจืด
จ้ะ ตั้งหม้อแล้วก็เอานั่นใส่โยนใส่อันนี้โยนใส่เสร็จ
ใส่เกลือ
ใส่
ง่ายดีเนาะ <laughs> แล้วก็เนี่ยจะมาสังเกตเนี่ยสังเกตไม่ได้แนะนำอายุเท่าไหร่ตอนนี้ปีนี้
ปีนี้เจ้าของก็จำไม่ได้
ไม่ปีนี้ เท่าที่คุยนะ อายุเท่าอาตมานะแต่คนละรอบ คนละรอบ ปีมาเสงใช่ไหม ปีนี้ก็80แล้วเนี่ย แล้วตอนเด็กได้ข่าวว่าไม่ค่อยแข็งแรงเป็นยังไง
ตอนไหน
ตอนเด็ก
ตอนเด็กท่านไม่เห็นเหรอ อ๋อตัวเล็กขึ้นไปนะมั้ง
แข็งแรง
มองไม่เห็นอ่ะ
ตอนเด็กนี่เราได้ข่าวว่าไม่แข็งแรงใช่ไหม
จ้ะ
ขาอ่อนแรง
พอเวลานั้นก็วิ่งเข้าป่ายกยกยกเด็ดผักเด็ดผักแล้วก็มา แค่นั้นล่ะ
ขาอ่อนแรงเห็นทุกวันนี้ก็ขาไม่ค่อยดีนะแต่ก็พยายามเข็นรถมาศาลาทุกวันใช่ไหม
จ้ะ
มีความเพียรนั่นเนี่ยจะมาสงสารนะยายเพียรจากจนดีมานี่โอ้โหทนกูขา แค่บางครั้งว่าแค่ยบข้าวมานี่ล้มเลยนะเนี่ย <laughs> แต่รถคว่ำเลยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันปวดเอวก็ท่าน
เห็น ปวดเอวด้วยเนาะ
จ้ะ
แล้วก็คิดว่าเราอยู่อย่างเงี้ย เราอยู่ได้จนตายไหม
ก็ตายเมื่อไรก็ช่างมันเถอะ
กลัวความตายไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว
จ้ะ
คิดยังไงทำยังไงถึงไม่กลัวตาย
ก็ถึงวันมันก็ไปของมันเองอะท่าน
ถึงวันมันไปของมันเอง
จ้ะ
มันจะไปได้ยังไง ตอนเป็นสาวๆโยมเคยติดอบายมุขไหม ติดเหล้าติดยา
ไม่ติดอะไรค่ะท่าน
ติดเหล้าติดยาติดการพนันติดหวยไหมซื้อหวยไหม
ซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้ซื้อเยอะ
ซื้อทีเดียวกี่บาท
แต่ก่อนมันก็ไม่มีเงินก็20 30แค่นี้ละ
ซื้อหวยลอตเตอรี่หรือใต้ดิน
อยู่ในหมู่บ้านเขามาขาย
เป็นลอตเตอรี่หรือใต้ดิน
ธรรมดา
หวย เป็นลอตเตอรี่หรือว่า ใต้ดินเหรอ ไม่ได้เป็นแผ่นใช่ไหม แทงเฉยๆใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อใช่ว่าหวยใต้ดิน
แต่ก็ไม่เคยถูกแต่ก็สักทีเรา
แล้วไม่ถูกไม่เคยถูกทำไมซื้ออ่ะ
ก็ซื้อหาไปอยากถูก
ซื้อเล่นๆนะ
จ้ะ
เนี่ยใช่ว่าหวยใต้ดินมันมีตั้ง80 ปีที่แล้วเนาะ ยังเป็นเขาว่า
แต่ก่อนก็ใช้เยอะนะท่านหวยใต้ดินเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เป็น เพราะว่าหวยใต้ดินนี่นะ เป็นมะเร็งไร้ของสังคมไทยคนไทยชอบเล่นการพนันชอบเข้าบ่อนใช่ไหม
ใช่
อย่างโควิดที่ติดกันมากก็ไป เปิดบ่อนกัน เนี่ยเขาว่าผู้หญิงชอบ ซื้อหวยใช่ไหม ผู้ชายชอบกินเหล้า เคยกินเหล้าไหมโยมม้วน
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยกินเหล้าเนาะ ตอนจะเป็นสาวๆชอบแต่งตัวไหม
ไม่ชอบไม่อะไรก็ธรรมดาเรานี่แหละ
อ๋อเป็นชาวบ้านธรรมดา ธรรมดาไม่ชอบแต่งตัว แล้วไปเที่ยวงานวัดบ้างไหม
ไปเที่ยวไม่ได้ไปไกลหรอกท่าน เขามีงานอะไรละแห่ช้างแห่อะไรไปอย่างเงี้ย
เอาไม่ใกล้ๆ
ก็ไปกับเขานิดๆหน่อยๆร้อนก็กลับบ้าน
อ๋ออย่างสมัยก่อนเรามีงานวัดประ
จ้ะ
จำปีใช่ไหม ทอดกฐินทอดพระป่าเราก็ไปใช่ไหม ไปทำอะไรไปรำกับเขาไหมอ่ะ
ไปไม่รำมาขนาดไปดูเขา
รำเป็นไหม
ไม่เป็น
รำไม่เป็นแล้วเห็นเขารำอยากจะรำบ้างไหม
ไม่เป็นก็ท่าน
ไม่เป็นเลย
จ้ะเรื่องนี้ไม่เป็นเลย
แสดงว่าไม่มีสะสมเรื่องเหล่านี้มา แล้วถามโยมมากินเจรู้สึกยังไงบ้าง มากิน
กินเจก็ดีก็ไม่เป็นอะไรท่าน
ไม่มีอะไร คงกินเจมานานแล้วเนาะ
จ้ะ
เนี่ยชีวิตคนกินเจเนี่ยจะเป็นคนที่ง่ายๆเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรต้องยุ่งยากเพราะว่าเข้าใจสาระของชีวิต อยู่ข้างวัดกินอาหารมังสวิรัติแล้วก็กินส่วนมากที่อายุยืนยาวจะมาสังเกตนะส่วนมากคนจะชอบกินต้มจืดนะ
จ้ะ
ต้มจืดนะ ต้มจืดแล้วยำ ไม่มีอะไรปรุงแต่งไม่ต้องมีทอดมีอะไรต่างๆเลยแต่ว่าชีวิตที่เรียบง่ายเนาะ อยู่
มีเห็ดมีอะไรก็ทำไป
มีเห็ด ทำเห็ด มีเห็ดมีแล้วก็ทำไปนะแล้วชอบทำอาหารอะไรบ้าง ปกติชอบทำอาหารกินนะ
อะไรอ่ะ
ชอบทำอาหารอะไร ชอบกินอาหารอะไรชอบทำอาหารอะไร
ก็ทำ ชอบก็กินได้ทุกอย่างก็ท่าน
ชอบกินขนมไหมอ่ะ ขนมชอบกินไหม
ที่จะชอบจะติด มันก็ไม่ติดเยอะหรอก
ติด
มีก็กินไม่มีก็แล้วไป
เขาว่าคนโบราณติดน้ำพริกอ่ะยอมติดน้ำพริกไหม
จะน้ำพริกก็ติดไม่เยอะ
ติดไม่เยอะนะ
จ้ะ
ติดนิดหน่อย
พอมันเผ็ดแล้วก็เลิกแล้ว
<laughs> แค่นิดหน่อยไม่ได้ติดเยอะนะ
จ้ะ
แล้วก็ <coughs> คิดว่าโยมอยู่ที่นี่มาประมาณหลายปีแล้วเนาะ คิดว่าจะอยู่อย่างนี้จนตายหรือเปล่า
คิดว่าอย่างนั้นแหละท่าน
ทำไมโยมคิดยังไงจะอยู่ที่นี่ตลอดไป ไม่กลับไปที่บ้านหาลูกหาหลานทั้งที่หลานก็มีหลายคนเนาะ
หลานก็โตหมดแล้ว เขาก็มีครอบมีครัวของเขาแล้ว
แต่ว่าโยมนี่รู้จักปล่อยวางอย่างที่พ่อท่านบอกว่าเลี้ยงลูกให้รู้จักโตนะเลี้ยงพ่อแม่ให้รู้จักตาย
ใช่
โยมม้วนก็รู้สึกว่าเราแก่แล้วตายก็ได้ ไม่อย่าไปรบกวนลูกหลานนะอยู่คนเดียว กลัวผีไหมเนี่ย ฮะ
เวลากลัวก็กลัวกันนั้น
กลัวผีอะไรบ้าง
พี่ตาโบ
ผีตาโบเป็นยังไงผีตาโบ ไม่รู้จักนะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักแต่ก็กลัวจึงไม่รู้ว่ากลัวอะไร
กลัวผีตาโบ แล้วเคยกลัวผีอะไรผีแม่นาคไหม ผีกระสือผีแม่นาคเคยไหมเคยกลัวไหม
ก็กลัวแต่มันไม่เห็นตัวมันนะท่าน
ไม่เห็นกลัว เก่งนะ
ไปกลัวยังไงอะกลัวแล้วก็ไม่เห็นตัวมันไม่ได้ยินเสียงมันก็กลัวแล้ว
อย่ายุด เสียงมันเป็นยังไงเสียงมัน
เสียงโอดเสียงครวญน่ะ
ใช่ไม่ควร เนี่ยใครที่ว่าโอ้คนควรจะว่าเป็นผีนะเนี่ย ใครชอบอวดโอดชอบควรนี่ใจมันถือว่ากลัวแล้วล่ะถือว่าเป็นผีแล้ว
เสียงมันน่ะเนาะกลัวเสียงเฉยๆ
กลัวเสียงอย่างเดียวแต่ไม่เคยเห็นตัว ไม่เคยเห็นตัวเนาะ
ไม่เห็นหรอกไม่ค่อยเห็น
ถือว่าโยมก็เป็น อย่างว่าเข้าใจอยู่อาจจะสับโยมอาจจะอะไร ไม่มีอุปทานมากไม่ถูกบอกหลอกมากเพราะเรียนจบแค่ป.3 เองใช่ไหม
จ้ะ
จบป.3 คนหลอกมาหลอกเราไม่ได้ง่ายเพราะเราไม่มีอุปทานมาก เนี่ย จบป.3 นี่อ่านออกเขียนได้ไหม อ่านหนังสือได้ไหม
อ่านได้เป็นบางตัวก็ท่านแต่ไหนยากก็ไม่อ่านข้ามไปเลย
แล้วเขียนได้ไหม
เขียนก็พอได้อยู่
เขียนพอได้เนี่ย คนโบราณเนี่ย จบป.3 ยังพออ่านได้เขียนได้บ้างนะ ไม่ธรรมดานะสมาสังเกตเด็กทั่วเนี่ยจบป.6 มานี่สมาสัมมาเนี่ยอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะ แสดงว่าคนโบราณนี่สอน แล้วทำไมไม่เรียนต่อ
ก็พ่อแม่ก็ยากจนอย่างนี้นะท่าน
อ๋อ
ทีนี้ลูกหลานก็ ทางหน้าข้างหลัง จะไปมันก็ยาก
อ๋อ
จะข้าวก็จะไปกินก็ไม่มี
อ๋อ
ต้องไปบ้านนู้นบ้านนี้ไปหาตามหาญาตินะท่าน
อ๋อ
ไปเอาข้าวเข้ามา ทำไม
ใกล้ๆปาก
ไปเอาข้าวเข้ามากินมาอะไรแล้วก็ไปทำงานใช้หนี้เขาทีเนี่ย
อ๋อทำงานอะไรล่ะ
ดำนาเบิ่งเกี่ยวข้าวเบิ่ง
รับจ้างเขา
จ้ะ
อ๋อรับจ้าง
เวลาเขาไม่มีเขาก็มาเรียกเราไปทำงานอย่างนี้น่ะ
อ๋อ
ไม่มีคนงาน
ได้ข่าวว่าตอนสาวๆนี่ไปรับจ้างทำงานใช่ไหม
จ้ะ
เป็นแม่บ้านที่ไหน
ทำนาทำสวน
ทำอะไรเคยเข้ากรุงเทพบ้างไหม
ที่ไหน
กรุงเทพเคยไปไหม
กรุงเทพไม่กล้าไปค่ะท่านกลัวเรือกลัวรถ
กลัวเรือกลัวรถ
ใช่
อยู่แต่ที่บ้านอย่างเดียวนะ
จ้ะ
ก็ดีนะไม่กล้าไปกรุงเทพ ไม่เหมือนเราหลายญาติธรรมหลายคนนะ พอวัยรุ่นหน่อยเข้ากรุงเทพเลยใช่ไหม
บางคนเขาก็ไปอยู่จนว่ารวยเขารวย
อย่าโยมไม่ไปเนาะ
ไม่ไป
อยู่บ้านนอกดีกว่า
จ้ะ
อยู่โคราชบ้างเองดีกว่า
โคราชก็สงสารคนแก่น่ะแน่ก็กระดอกกระแดก
ถือว่ายายก็เป็นคนที่ ไม่ถูกโลกก็หลอกมากนะ
จ้ะ
สงสารคนแก่ แล้วก็ตอนนี้เรามีลูกตั้งหลายคนนะลูกหลาน ลูกๆก็มาเยี่ยมบ้างนะเรามาสังเกตนะ
ก็มี หลานก็มี
มีหลานปิ๊กนะยังประทับใจหลานปิ๊กมาเยี่ยมยายประจำนะ
จ้ะ
เอาเงินมาให้ใช้บ้างไหมลูกหลานนะ
ถ้าไม่มีเขาก็ให้ เขาถามว่ามีเงินไหมแม่ไม่มี ให้
แล้วมีเงินเอาทำทุกวันนี้มีเงินไปทำอะไรบ้างอ่ะ
มีเงินนั่นเหรอ มีเงินก็ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินมีอะไรก็กินกันเวลาลูกหลานมาไม่มีอะไรให้เขากินนะท่าน
อ๋อต้องซื้อของเลี้ยงลูกหลานด้วยเหรอ
จ้า
โอ้ ลูกหลานไม่มา เลี้ยงเราเหรอ
หลานไม่มาก็ หาอะไรกินในตู้เปิดตู้โคมโคม
อ๋อ
จ้ะ
ตามจริงลูกหลานต้องหาอะไรมาใส่ตู้เย็น ตู้ที่บ้านนะไม่ใช่มากินของยายนะ
เดี๋ยวนี้ก็ชั่วหน่อยพ่อเขาว่าลูกว่าไม่มีอะไรให้ลูกกินเขาก็ไปซื้อมาใส่ไว้
ก็ดีละเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีอยู่มีกินเนาะ
จ้ะ ถ้าไปไหนก็ ลูกมันละเรียกมา แล้วก็เอาของมาด้วยนะ
อ๋อ
ของกิน
เขาห่วงแม่เนาะ
จ้ะ
ยังประทับใจลูกชายชื่อนรงค์ไหมแต่ละปีแต่ปีก็เอาข้าวมาบริจาคสีมาโศกหลายตันนะ
จ้ะ
ปีนี้ก็ตันหนึ่ง2 ตันนะ แต่ละปีแต่ปีเพราะที่บ้านก็ทำนาเหมือนกัน ไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยหรอกแต่ว่า มีจิตใจเสียสละเนาะเห็นแม่มาอยู่วัดก็พยายามที่จะมาเอาข้าวเปลือก
จ้ะ
มาช่วยที่วัด เป็นตันกันนะตั้งแต่หลานปิ๊กเนี่ยรู้ว่าสีมาโศก มีปัญหาเรื่องไฟฟ้าเรื่องลำโพงเสียงตามเสียงก็เอาเป็นอาจารย์อยู่มหาลัยเนี่ยก็พานักศึกษามาช่วยติดตั้ง ไฟฟ้านะ
เขา กับเพื่อนเขาแหละท่าน
แล้วก็เพื่อนเขาด้วยมาช่วยก็ถือว่าเป็นกตัญเป็นการกตัญญู ยายอยู่เฉยๆนี่แหละเป็นเนื้อนาบุญของโลก ลูกหลานก็จะมาเยี่ยมยายนั้น พวกเราแต่ละคนนะเนี่ย เราอยู่ที่นี่ถือว่าได้ช่วยลูกหลานนะถ้ายายม้วนไม่มาอยู่ที่นี่ ลูกหลานเขาคงไม่มาสนับสนุน
ก็ไม่มาแล้ว
มาช่วยวัดเนาะ พอยายมาอยู่ที่นี่ลูกหลานก็คิดถึงยายก็มาช่วยวัดได้ส่วนหนึ่งถือว่าเป็นเนื้อนาบุญของโลกมาส่งเสริม ให้ยายอยู่ได้มาส่งเสริมพระพุทธศาสนาถือว่าเป็น บรรพชนของสีมาโศกคนหนึ่งนะ
จ้ะ
ซึ่งอยู่มาหลายปีแล้วล่ะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ แม้อายุจะมากสุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรง แข้งขาจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่ก็มีใจที่จะมาเนี่ยมาฟังเทศน์ฟังธรรมไปช่วยลงครัวไปช่วยร้านมังสวิรัติเป็นคนที่ขวนขวายเอาพระอยู่เนาะ แม้จะเป็นคนที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มี ใคร ให้ชื่อให้ค่าแต่ความจริงก็คือความจริงคือคนที่ปิดทองหลังพระ อยู่ง่ายๆคือดอกหญ้าดอกหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นคนที่เล็กๆน้อยๆง่ายงามมีน้ำใจ และสุขได้เพียงอยากอยู่คู่ศรัทธา โยมม้วนเป็นคนที่มีศรัทธาในวรศาสนาพุทธถึงอยู่ได้ หลายปีแล้วนะก่อนจบจะมีอะไรพูดกับ ญาติโยม มีไหม ไม่มีนะ แต่ว่า โยมเป็นคนที่พูดน้อย แต่ว่า ทำมากทำมากเสียสละมากนะสำหรับวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเจริญธรรม